ผมกลับมาแล้วครับ ผมกลับมาแล้วครับ ประจำการที่สาขากรุงเทพครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้ครับ Honda Freed สีบรอนซ์เงิน ปี สองพันสิบสาม Minor Change ครับ เป็นไฟหน้าโครเมียมครับผม สวย ๆ เลยคันนี้
โอ้ยพอแล้วเขาดูบ่อยแล้ว
เอาไปครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชม feeling การขับของ Honda Freed ครับผม ไป
วันนี้เราจะไป location ที่เราใช้ในการถ่ายรูปประกอบการขายในหลายๆภาพที่ทุกคนเห็น ไปหาหญิงดิวะ
เออ ไปหาหญิงตายแล้วเฮีย
ผมผมไม่เกี่ยวนะ เอาง่ายๆผมเป็นคนหนึ่งที่แทบจะได้ขับ Honda Freed หรือรถทุกคันของ DCAR เลยเพราะผมเป็นตากล้องที่จะต้องขับรถออกไปถ่ายรูป
ครับผม
ผมก็จะได้รู้ว่า feeling รถเป็นอย่างไร การขับเป็นอย่างไรหลายคนถามมาโหลดแล้วติดไหมโหลดแล้วเด้งเปล่า
ครับผม ส่วนใหญ่โหลดก็ติดนะ ถ้าถ้าไม่ซื้อสดก็ติดแน่นอนไฟแนนซ์อะ
ใช่ติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปขับกันในสถานการณ์จริง พื้นที่จริง
ครับผม
สภาพการจราจรจริงนะครับ
ติดหรือเปล่า
ไม่ติดติดช่วงนี้ติดอยู่
หมายถึงว่าติดซุ้ม
ติดไฟแนนซ์เนี่ยแหละพี่ จะยึดให้ได้เลย
ดีนะของโอ๊ตอะแค่ติดไฟแนนซ์นี่อย่างตากล้องตาตั้มนี่
อ่ะแล้วของพี่ติดอะไร ข้างหลังเราที่นั่งอยู่
เออ ติดเหมือนกัน
ติดไฟแนนซ์
ติด รถคันนี้ครับ มาพร้อมกับล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า
สี hyper ล้อใหม่นะครับ
อ่า ใช่ครับ ล้อใหม่ยางใหม่ โช้คเป็นโช้คเดิมครับ จัด fitment เต็มระบบ อัดน้ำมันใหม่ให้เต็มระบบครับ
เรียกว่าที่อื่นโหลดแบบไหนเราไม่รู้แต่ของเราทำเราทำเต็มระบบ
ใช่ครับผม ใช่ครับ เสียระบบไม่ได้อะ
อืม
ด้านหน้าครับ คันนี้เป็น Honda Freed ปี สองพันสิบสาม เป็นตัว Minor Change ครับพี่โอ๊ต
ครับผม
ก็จะมีกันชนหน้ากระจังหน้า
กันชนหน้า
ไฟหน้าที่เป็นโครเมียมครับ มาที่ด้านท้ายครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟตัว C แล้วส่วนภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำครับผม
ผม นี่เลยนี่เลยแบบทุกท่านเห็นเลย
ผมบอกว่าเต็มทุกจุดนะ
ปีกเบาะยังสวย
ปีกเบาะสวยไม่มีล้ม
ฟองน้ำแน่น
ใช่ครับ
armrest
เออนั่งสบาย
สบายๆเนี่ยดูถ้าทุกท่านเห็นในมุมที่ผมขับนะครับก็อยู่ประมาณนี้นั่งพิงตัวแขนวาง
ใช่ อ่าหลายคนชอบถามมากเลยว่า
อ่าอ่า
Honda Freed เนี่ย สามารถขึ้นภูทับเบิกได้ไหม
อ่าฮะ
ไปเที่ยวเชียงใหม่ได้หรือเปล่า สามารถขึ้นดอยขึ้นเขาอะไรได้ไหม
ไปดูในคลิปเราได้
ใช่ครับ ผมการันตีให้เลยว่าขึ้นได้ เพราะผมเองก็ใช้ Freed
อ่าฮะ
และขับไปภูทับเบิกเหมือนกัน สามารถขึ้นได้สบายใจได้หายห่วงครับผม
อืม ส่วนผมทำคอนเทนต์ Honda Freed กรุงเทพเชียงใหม่ใช้น้ำมันเท่าไหร่และ
อ่าใช่
Honda Freed ขึ้นดอยปุย
ใช่
จัด fitment เตี้ย
สามารถไปรับชมกันได้ครับ อาจจะเป็นคลิปที่คลายข้อสงสัย
สงสัยถูกต้อง
ใช่ครับ ภายในรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ้าหลังคาโคตรสวย
ผมให้เก้าสิบห้าด้วยอีก
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ คือการผ่านการใช้งานมาบอกเลยว่าพลาสติกสีดำสวยพวงมาลัยยางนะ
อ่า ใช่ มันมัน มันแบบไม่เนี่ยเออ
แต่แต่ไม่งอกแงก
ไม่งอกแงกอ่ะ
ยางยังแน่นอยู่หัวเกียร์สวยไม่มีตัวหนังสือลอกรถใช้น้อยใช้เยอะดูแลน้อยดูแลดีไม่ดี
เออ สวยมาก ใช่ครับ
ดูในภายในครับ
ใช่ครับผม
แนะนำเลย
คันนี้อาจจะวิ่งมาเยอะสักนิดนึง แต่ว่าเจ้าของดูแลดีมาก
ไม่สองแสนโลดูแลตลอด
ไม่สองแสนกว่า แต่รถดูแลดีมากใช่ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงระยะ
ใช่ ใช้งานถนอม
ยางเยิงเปลี่ยนตลอด
อ่า
ภายในคันนี้ก็ โคตรสวยผมบอกเลย
ไม่ได้อวยนะแต่แค่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ทุกท่านอ่ะเห็นแบบที่เราเห็นสัมผัสเหมือนที่ผมรู้สึกอยู่
ไม่ได้อวยนะครับ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอยากรู้ต้องทำยังไง
ถ้าอยากรู้ต้องมาดูครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด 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 เซลมาร์กยินดีให้บริการครับผม
ตอนนี้เรามาวิ่งจริง
นี่ยังไงผมบอกได้เลย
นี่ดอกเมื่อกี้คือลงคอสะพานนะ
ลง ลงแบบอย่างนี้เลยนะลงอย่างนี้เลยนะ
ใช่ลงแบบคอสะพานหักเลยนะเรื่องห้องเครื่องก่อนเลยเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง
แอล สิบห้า เอ ครับหรือพัน
ก็คือ
หนึ่งพันห้าร้อยซีซี
ถูกต้องถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะ
ประหยัดน้ำมันมากครับใช่
เนาะ แล้วก็ในเรื่องอัตราเร่งเรียกได้ว่าค่อนข้างดีกับ body แบบนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยรถใหญ่อะเครื่องพันห้าอืด
อ่าเครื่องพันห้าจะไหวหรือเปล่า
ถ้าใช้คันเร่งเป็นรู้รอบรถรู้น้ำหนักรถผมว่าไม่แพ้รถเล็กๆเลยนะแล้วพอในเรื่องช่วงล่างสำหรับผมแล้วก็ไม่ได้ drop หรือด้อยลงไปเยอะนะกับการแต่งแบบนี้
ใช่ครับ
มันก็ยังเนี่ยเรา
มันก็ยังคงให้ feel เหมือนโช้คเดิมอยู่ยากหรืออ่ามันจะไม่โคลงเคง
มันจะไม่โคลงเคงเนี่ยตอนนี้จะไม่โคลงเคงรถมันจะนิ่งขึ้นเพราะศูนย์ถ่วงมันเตี้ยลง
ใช่ ใช่ครับ
เจอคอสะพานเจอหลุม
เจอคอสะพานเจออ่า
ยกคันเร่งช่วยเขานิดนึงเพราะมันไม่มีรถอะไรหรอกอุ้ยเจอหลุมเจอคอสะพานลูดไปเลยเราก็ถนอมเขาหน่อยเขาเหมือนน้องผู้หญิงคนนึง
อ่า ใช่
ล้อที่ใส่มาให้ยางที่ใส่ให้ยางเบิกใหม่
เติมน้ำมันแล้วเอาไปขับใช้กันยาวๆได้เลยครับ
ถูกต้องอ่ะเนี่ย feeling นี่ถนนไม่ดีนะอ่าเลียบทางรถไฟเนี่ยแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินสลับ
น่า ใช่ครับวอนครับวอน
วอนวอน
วอนวอนโดนจับแล้วไอ้สัตว์
<laughs> เราพูดความจริงไงทำไมฉันพูดความจริงไม่ได้เหรอเธอ
อ๋อ อ่า
เออ
มา
<laughs>
สัตว์ คุยคุยคุยมันดีวะพี่ ครับผมแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกท่านดูมานะครับก็เจ้าคันนี้นะครับ Honda Freed สีบรอนซ์ปี สองพันสิบสาม feeling ในการขับเป็นไงบ้างครับพี่โอ๊ต
ครับ feel เรื่องการขับขี่ก็เหมือนกับ Jazz City Mobilio เลยแต่ผมชอบตรงที่มันเป็นประตูสไลด์
ครับผม อ่า
และห้องโดยสารมันสูงถูกต้องมัน
มันสูง มันเลยทำให้ภายในองค์โถงกว้างขวาง
ใช่แล้วมันดีตรงที่พอข้างในมันโอ่โถงแต่ตัวรถมันไม่ได้หนีไปจากรถ
อ่า
Jazz City เลย
ใช่ใช่ครับ
นี่แหละครับคือข้อดีของมัน
ครับผมผมบอกได้เลยว่านั่งสบายแล้วผมหลับจริงๆด้วยนะครับ
หลับจริงใช่ครับพี่โอมครับหลับจริงครับ
หลับจริงๆครับผม อ่าเจ้าคันนี้นะครับ Honda Freed สีบรอนซ์เสนอขายอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับใช้เงินออกรถนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาคุยกันผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นครับผมถ้าอยากดูรูปคันนี้เข้าไปได้ที่เพจ DCAR ครับผมอยากดูคลิป DCAR ก็ DCAR Channel ครับผม
และถ้าอยากปวดประสาทแล้วก็
โทรมาหาผมได้เลยครับปวดประสาทแน่นอน เบอร์ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด ห้า แปด แปด ยินดีให้บริการครับผมสำหรับวันนี้ผมและโอ๊ตขอตัวม้าไปก่อนแฮ่ลาไปก่อนแฮ่ถูกแล้ว
ลาไปก่อนแฮ่ถูกแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ